มันจะเช้ายังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางกวาง
สี่ครึ่ง กวาง stealth ไว้ข้างหลังมันได้นะเว้ย
กวางเว้ยกวางเว้ย
stealth แล้วค่อยตีมัน
ยังไงอะ
กวางมันโง่
ย่อง
กูกูกลับแล้วกูกลับแล้วกูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ยวันที่สองแล้ววะ
กูมาเจอ
เฮ้ยนี่ไงเจมมันมันคาบ้านได้นี่
ใช่เอ้า
กูมาเจอ skeleton ว่ะเพื่อน
ไปนอนพักก่อนไหมเอ้ยเลือดเลือดกูเต็มหกสิบแล้วว่ะเฮ้ยเจ็บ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 
เจมเจมเราว่าเราต้องคาบ้าน
เป็นกองทัพเลย กูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไป
จัดไป
เราจะได้ใช้ไอ้ workbench นั่นได้
กูล่อมอนมาอยู่กูล่อมอนมาอยู่
ว่าเว้น อันนี้เหรอ
เออมอนไม่ตามมอนไม่ตาม
อ่า
ไม่สภาพพื้นมันอุบาทแต่ว่า เฮ้ย มันไม่ได้ ไม้หมดเหรอ น่าใช่
เฮ้ยเฮียเจอ skeleton อีกแล้ว โหดปะวะ นี่ไม่โหด
ไปเช้าแล้วก็สวยอะ มาเฮียแล้วชด
สวยดีนะเว้ยท้องฟ้า
เออเอ้ยแต่ท้องฟ้าเออว่ะ เออว่ะท้องฟ้าสวยน่ะ
บอกแล้วท้องฟ้าสวยดี
เฮ้ยท้องฟ้าสวยไอ้เฮียทำเป็นเล่น
แต่ตอนเช้าก็สวยกว่านะ
ตอนไหนลง
เอ้าเจมมันกดทำลายว่ะ
อ๋อต้นไม้โลกเหรอ
ไหนวะ
เรียบร้อย
<laughs> เอาไปวางวันนี้เอาไปวางวันนี้เอาไปวางวันนี้
เฮ้ยมันก็นี่ไงก็กดทำลายได้นี่
กดไงอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปหาไม้เพิ่มแบบ
อ๋อไม่ได้อะ
กูเจอ biome ใหม่ว่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ท้องฟ้าสวย เอาเฮียต้น
ไอ้มาไม่ไปคนเดียวอะไรเงี้ย
เอาอีกดาซิลหายไปไหนวะ
เอาคืนหมดอย่างเงี้ย
เช้าแล้วเปล่าทำไมหมอกมันเยอะจังวะ
เอา เออน่าดี
เออหมอกลงโอ้ยเฮียโดนมอนไล่กระทืบ
เราอยู่มิดการ์ดเว้ย
เออเราอยู่มิดการ์ด
ทำไมหมอกลงวะ
เชี่ยหมอกหงอยลงเยอะยังวะ
มาปิงเดี๋ยวครับ workbench ให้
เฮ้ยครับแล้วครับขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปเดินสำรวจก่อน
เฮ้ยกูกูได้เศษเศษกระดูกมา
เฮ้ยแล้วตัวอะไรมันเดินย่องหลังกูอ่ะ
สองอัน
มีด้วยเหรอ
มันมันเป็นตัวคนอ่ะเนี่ยเนี่ย ไม่นานหรอ
ไอ้นาในเฮีย
ไม่เห็นชื่อ
อะไร
ทำไมไม่เห็นชื่อ
ด้วยเฮีย
ก็กู stealth ไง
เออ stealth ไม่เห็นชื่อ
อ๋อ
เออเฮ้ยนี่อะ ญาติญาติไม่ไม่พึงประสงค์
เจอ skeleton ด้วย วิ่งไปทางนู้นสุดเลยจะเจอ เราไปเปิด map ก่อนไหมอ่ะทะเล
เอาดิไปหาไปหาทำเลสวยๆไป
อยากครับธนูอ่ะ
เดี๋ยวครับค้อนกับกระบองเพิ่มเหมือนดีกว่าท็อตอะ
เฮ้ย ข้างหลังมันเป็นรูปอะไรอ่ะ อีก
อีกนิว
นี่นิว
อีกนิว
เฮียเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ กด map ดูดิที่เป็นรูปเขา
ไหนว่ารูปเขา
ก็ใช่ไงก็นั่นไม่ใช่บอสเหรอ
อ๋อที่ summon boss เออ
เออ
อีเทอร์
กูไปเปิด map ตรงนู้นก่อน
อีก
ระวังวิ่งเปิด map อยู่เหมือนกัน
อ๋ออีกเทียอีกเทีย
มันจะเป็นกวางกวางสายฟ้า
อีกนิว
โหกวางสายฟ้าทันเดอร์ทันเดอร์เดีย
<laughs>
อีกเทียว่ะ
เห็นเขาบอกถ้าฆ่าแล้วมันจะได้อะไรวะ
ชื่อเท่นะอีกเทีย
ได้ skill ถ้าวิ่งจะเสีย stamina ลดลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอ้าไปไหนกันแล้วอ่ะอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวดิ
เฮ้ยมันถึง Black Forest แล้ววะ
เออมี skeleton ด้วยนะเว้ยปิงระวัง
เออ
แต่แม่งไม่โหดหรอกแต่แม่งอยู่เยอะ
มึงอยู่ตรงมึงอยู่ตรงนางอีเทียกันเหรอ
ในจำนวนเข้าสู้ เออ
เอ้าเจอละ skeleton
อืมกำลังตามไปนะเพื่อน
สเก skeleton มันกลัวไฟปะ
ไม่
นานเดี๋ยวมึงวิ่งไปดิ
มันจะมีไอมอนโง่
ล่ากวางก่อน
ที่เราเจอแต่มันจะมีโหดกว่าเฮีย
โอ้ยเฮียวิ่งก็ได้ไป
อืม
กวางอยู่ไหนวะ
อืม โอ้ยมันลุมมันลุมมันลุมอุ้ยเกือบน็อกแล้ว
เลี้ยวข้างหน้า มันมันหนีไปแล้วอ่ะ
กิ้งลุ้น
ย่อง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 แป๊บนึง
ไม่อยากลงน้ำเลยว่ะเฮีย
ย่องโคตรช้าแถม stamina ลดด้วยเฮีย
ไม่มึงต้องมึงต้องเอา up skill ของ stamina อีกเว้ย ของย่องอ่ะมึงต้องย่อย่องบ่อยๆเว้ย
เฮีย กูเพิ่งมี skill ว่ายน้ำหนึ่งเอง
เฮ้ยแม่น้ำ
ขอวิ่งก่อน Black Forest ตอนนี้ยังไม่ไหววะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำน้ำไม่ติดไม่ติดหมูหมูโอ้โหโอ้โห เอาหมูเอาหมูเยอะ
มันไม่ตามนะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ชิบหายว่ายน้ำมึงระวัง stamina หมดนะเว้ยเสียเลือดนะเว้ยเฮียไม่รีด้วยเฮีย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ลงน้ำแล้วอ่ะ กูมาถึงอีกเทียแล้ว
โอ้ย stamina หมด
อีกเทียนี่มันคือตรงไหนของ map วะ
เฮ้ยกู craft มีดได้แล้ว
เฮ้ยทุกคน skeleton วิ่งมาจากบ้านเลยวะ
save stamina ไว้นะ
เฮ้ยอะไรอยู่หลังเราอ่ะไอ้เจมมึงเห็นได้ไหมปะ
ไม่เห็นอะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เนี่ย
ไปดูป่ะไปดูป่ะ
ไปไหนกันนะไม่เห็นไม่เห็นอยู่ไม่เห็นกันเลย
ไม่รู้ไม่รู้กูเห็นใน map แดงๆอันใหญ่
ซ้ายซ้ายเจม
ๆเห็นแล้วก็เห็นแล้วกำลังไปทางมันเนอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ซึคาสะไอ้ปิงเปิดโหมดบวกเหรอ
โหมดบวกนี่คืออะไร
เปิด พี วี พี เหรอ
จริงอ่ะ
ไม่รู้เห็นตัวเห็นมึงในแมปอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เปิดให้มันเห็นผู้เล่นคนอื่นไง
เฮ้ยใช่เหรอคุณไงอะ
เฮ้ยเป็นไงอะ
ก็ก็ก็กดติ๊ก ล่างขวาในแมป
อันนี้ไงเจมเนี่ยเอ้ยนี่ไอ้ปิงนี่หว่า
อ๋อเออเฮีย
อ๋อเออว่ะ
เออกดเปิดเลยกดเปิดเลย
กูก็ว่าตกใจกูนึกว่าตัวเชี่ยอะไร
เออ
เอ้าพอดี เมื่อกี้มันมี skeleton วิ่งไล่มา
ตกใจเลยตอนแรกกูคิดว่าตัวอะไรจากจากหลัง
ตั้งแต่ป่าดำ
มามึงว่ายน้ำเข้าไปแล้วเหรอ
ข้ามมาแล้ว เก็บ stamina ให้เต็มนะเว้ยค่อยว่าย
ในน้ำในน้ำ
เดี๋ยวว่าไม่เดี๋ยวว่า
ในน้ำมีปลาในนามีอะไรวะ
ทำไมวันนี้หมอกมันลง
เฮ้ยเฮียเสี่ยงเกิน
ไม่มีไม่มี แต่มันจะไม่รี stamina ให้แค่นั้นแหละ
จะนำไปไหนเดีย
อะไรนะปิง
เฮ้ยนี่มันเจมส์นี่หว่า
กูหาทางใกล้ๆดีกว่า
เราต้องหาทาง
มันต้องนั่งพักไอ้มามันมันถึงจะรี stamina ป่ะ
แต่ไม่เจ็บแต่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เราต้องหาทางที่ใกล้ที่สุดเลยนี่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 เจม
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวรอรอเต็มหน้าเต็มก่อน
โอ้ stamina เต็มแล้ว
เดินล้อหินไม่ได้เหรอวะ
ไอ้นี่มันเก็บไม่ได้อะ ยากบ
อีเทียไม่มีอะไรเลยเว้ย
เฮ้ยตัวอะไรในน้ำว่ากบอ่ะนะกบตัวเท่าบ้านเลย
เออมีเน็กอะ
ควร ควรกดชิปบ้างหรือไม่ควรอ่ะ
ไม่ต่างกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยรู้สึกเหมือนจะจมน้ำตายว่ะ
เอ้ยไม่จมหรอกเจม
มันลดทีละสามอะ
อ๋อเออว่ะเอ้ยกูถึงแล้ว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 
ทันทัน ทันทันทัน โอ้ทันพอดีทันพอดี
เพียมีอะไร
เออเออ
มอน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 
มีแคมป์ไฟ
มือเปล่าเนี่ยแหละ
อยากได้กวางอ่ะ
อืม
หาหากว้างอะ
อืมโดนถีบยอดหน้า
กวางเจอเต็มเลยเว้ยแต่แม่งไล่ไม่ได้ มันวิ่งเร็ว
stealth เข้าไปหลังมันด้วย
กำลังสเตล ไม่ไหวว่ะแม่งเดินช้าเกิน
ไม่มี ต้องว่าย up skill ว่ายน้ำเหรอวะเนี่ย
นี่เราจะบวกบอสตัวแรกแล้วเหรอ
ไปไหนดีวะ เฮ้ยกวางกวาง
ยังยังยังเฮียบอสตัวแรกเอาเรื่องอยู่อ่ะ
ต้องต้องล่าล่าจากกวางเหรอ
กวางกวางกวาง
มันต้องเอาหัวกวางมาสองอันอ่ะ
กวางกวางเดี๋ยว stealth เดี๋ยว stealth จะไรวิ่งจะไรวิ่ง
โคตรง่าย
มีใครมีเบอร์รี่บ้างวะ
เพราะนั้นเดี๋ยวกูกลับไปรอที่บ้านนะ
กูรอ stamina เต็มก่อนที่กูค่อย stealth
เฮ้ยกูได้ดวงตาของ dwarf มาวะ
ไปเอามาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บได้อะ
มากูพร้อมแล้ว
เออเก็บได้แหละ
ไปไปไปพันมองพันมองจะนานพันมอง เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งไอ้จิ๊บ
<laughs>
<laughs>
พันมองพันมอง
ไอ้เหี้ยดูกวางมันวิ่งหนีแต่โคตรเร็ว
มองอะไรปิงมองนะจ้า
เย้ย
มองนะเจ๊
เอามาเอาเอากูว่าเราวิ่งตอนดีกว่าไม่ไล่ไล่อย่างงี้ไม่ไหว
มองมองที่เป็นโครง
อ่าจัดไป
ดักดักคนละมุมเลยนะ
ข้างหลังเหรอ
วิ่ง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 ข้างหน้าตัวนึง
เฮ้ยเจอเจอเจอแล้ว โอ้โหเมื่อกี้มันติดติดหมอก
เฮ้ยดันดันดันไปดันไป
อุ้ยกวางโคตรถึกเลยเฮีย
ดัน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  เอ้ยเอ้ยได้ฟาดทีนึงสวยแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรมันจะไล่กัดกูอะเอ้ยจระเข้ไอ้เหี้ย
มีขี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยตัวเล็กๆอ่ะ
มี ไม่มันเป็นจิ้งจกเป็นจิ้งจกมันตีได้มันกระจอกมันกระจอก
อ๋อ เออนิกเนี่ยเน็ก
นี่ไง
อืมนี่ไง
เจ๊ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไป
อีกนิดนึง
เอ้ยนี่ไงเรียบร้อย
โดนบนไม้โดนไม้มันโดนบนไม้เฮ้ยมันมันว่ายน้ำหนีจะนาน
อะไรยัง เนื้อลอยไอ้เหี้ยเนื้อลอย
เฮ้ยเนื้อลอยบนฟ้า
อ๋อบักบักบัก
บักอยู่มันบักอยู่
กวางมันว่ายน้ำหนีไปแล้วอ่ะ
เกมมันว่ายน้ำช้ามากเลยกวางแม่งลงน้ำไปแล้วอ่ะ
เราหายตัวเราหายตัว
จับไม่ทัน
มีหัวแล้วหนึ่งหัว
ขอเนื้อดิ
ทำแคมป์ไฟไปทำแคมป์ไฟตรงนี้แหละ
เออเรามาแคมป์ตรงนี้กันดีกว่า
เออยังไงเราก็ต้องมาตีบอสอย่างนี้ทำดิ
ตรงนี้คืออะไรแปลงผักเหรอ เหมือนแป้งผักเลยอ่ะ
ครับติ้ง
กูวิ่งเก็บ stamina ก่อน
เอ้า เอ้า
เอาขวานพังแล้วไม่หายไปเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาหินยังไม่ครบพี่เวนเอาเมื่อกี้
เฮ้ยกวาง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 
มาดิเจมานี่มานี่
ก็เข้าไปซัดสักท
ไหนไหนไหนไหีนไหนมาอยู่ไหน ซิ
อยู่ตรงอีเทีย
กูอยู่ตรงปิงอะนานอะ เออ
จองจอง
ถ้าของมันแตกแล้วมันมันไม่หายไปหรอวะ
ไงห่างย่าง
แต่ค้าใหม่ก็ได้มันค้าไม่ยาก
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยโกไรเดอร์
ไม่แต่มันแต่มันไม่ออกมาจากตัวไง
เอาเหรอ
เออ
งั้นก็โยนออกไปเลยดิ
โยนได้เหรอ
เนี่ยโยนทิ้งมาแล้ว
ไอ้เชี่ยเนื้อไหม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยท่อนไม้เวลามันกิ้งทับพวกเศษไม้อะไรพวกนี้แม่ง
เอาเก็บกินดิ
อ๋อไม่ใช่เนื้อย่างยังไม่ไหม้
ส่ง damage ด้วย
กดนั่งพักที่กองไฟมันจะ comfort
ขอเนื้อหนึ่งนะ
เฮ้ยนกฟ้าเปิดแล้วเนี่ยเฮ้ยกวาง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 
workbench มัน มันต้องสร้าง
เบิกเว้นมันฆ่าไม่ยากอะ
สองตัว
ไม่ไม่ไม่
สองตัวสองตัว
workbench workbench มันต้อง craft หลังคาก่อนอะต้องไป craft บ้าน เจมออกไปล่ามดิเฮ้ยกวางกวาง
เออกวาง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 
กวางตัวใหญ่กวางตัวใหญ่
ไหน
กวางตัวใหญ่กวาง
ไหนวะ
โคตรถึกไอ้สัตว์
ดัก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 
ก็หมัด ก็หมัดหมัดหมัด
นี่ไอ้เน็กรอแล้วกัน เน็กจะหนีไปไหน
ดัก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  เฮ้ยกวางลงน้ำ
มันลงน้ำมันลงน้ำ วิ่งเข้าไปซัดในน้ำนี่แหละอือ
เฮ้ยกูเจออีกตัวกูเจออีกตัว
มันมีสองตัวกูเห็นอะ
โอ้ยหมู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  หมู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 
หมู
หมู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 
หมูเอาเออ
อืม
อุ้ยตีกันเองหมดเลย
เฮ้ยได้กวางหนึ่งตัว
อืม
โอ้หมูหมูหรอหมูหรอ
เออ
ฆ่าตัวเมียไม่ได้หัวกวางว่ะต้องฆ่าตัวผู้ เน็กมาให้กูปั๊ม
โด
บล็อกหน่อยดิเน็กมาดิเน็ก
อ๋ออ๋ออ๋อไฟไฟลุกไปแล้ว
เอาทำไมกูเก็บเนื้อไม่ได้อะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเก็บมาเปล่า
อ๋อ อันนี้ของกูนะอีกอันนึงอะ
โอเคเดี๋ยวนั่งพักที่กองไฟกัน
สุกแล้วจิสะสิจ้าเนื้อจ๋า
เนี่ยว่ากูมีหัวกวางสองหัวแล้วเนี่ย
เอออย่าพึ่งเลย เดี๋ยวจะเอาเลยปะล่ะ
ไม่ไหวมั้ง
ตัวนี้มันไม่ทำร้ายเราดีกว่า
เราอยู่แคมป์ไฟไงเฮียมันเลยไม่ตีเรามึงลองออกก็แคมป์ไฟดิ กูปาหินใส่เลยอะ
เราต้องใช้ไม้ไปสร้างบ้านเยอะๆระวังต้นไม้ล้ม
เฮ้ยเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเผาเนื้อทำไมกูได้ถ่านเนี่ย
ไม่ไม่จากนั้นต้นต้นนั้นตัดไม่ได้
เนื้อไหม้ไงเจมมันสุกครั้งเดียว
โอ้ กูไม่รู้มันสุกตอนไหนอะ
มันจะเด้งขึ้นมาครั้งเดียวเว้ยพอเราย่าง มีน้ำหนักด้วยนะระวังนะ
โอ้ยหิวเลย
จะมืดแล้วกลับเลยปะล่ะ
เออกลับเลยก็ได้ วันนี้เรามาฟาร์มอย่างเมามัน
กลับทางไหนอ่ะ
ว่ายน้ำกลับไป
ในแมปดิ
พอจะมีเนื้อให้ฉันสักอันไหม
อืม
ในแม่น้ำมีจิ้งจกน้ำอยู่อ่ะ
นั่นแหละเอาจิ้งจกน้ำมากินก็ได้
ฆ่าจิ้งจกได้เนื้อ ไปนั้นรอเนื้อเซตนี้สุกก่อนค่อยไป
งั้นเดี๋ยวเจมส์ค่อยตามมานะเดี๋ยวจะกลับบ้านไปก่อน
โอเค
อืมเดี๋ยวกูไปก่อนรอ
พ่อมึงตายอ่ะอีกฝั่งหนึ่งจิ้งจกน้ำสามสี่ตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยจะเสร็จแล้ว คนละอัน
มันเด้งขึ้นสักครั้งอย่างเก็บไปเลยเก็บไปเลย
ยัง
เฮ้ยจิ้งจกน้ำเต็มเลยล่ามันเราจะได้กินเนื้อมัน
มันไปเลยไป
กูเหมือนได้เนื้อมาเลยวะ
มันจะได้หางมันอ่ะ
แป๊บนึงกูยืนรอ stamina เต็มก่อน
เฮ้ยตัวอะไรวะบ้ามึงเห็นตัวอะไรสปอนฝั่งนู้นปะ
เจมรอ stamina เต็มเจม
ไปไรได้ ชิวๆ ตัวอะไรใต้น้ำสองตัววะ
ก็เข้าไปสับซะเลยเอ้ย
จิ้งจกไง
อุ้ยหมูหมู
รอได้ธนูก่อนบวกเลยไปบอสเซตแรก
อืมอืมปราดปราด
ยังไม่ทั้งสี่คนเนี่ย
อืมเอาให้ยับเอาให้ยับ
ไป
ไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหนวะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อแดนดี้ไลออน
มันแดกไม่ได้เลี้ยวเหรอ
มันเอาไปทำอะไรได้อะ
แต่อนนี้เราได้หัวกวางสองอันยัง
ได้มานานแล้ว
ได้แล้ว
บวกเลยไหม
แต่เรายังไม่อัญเชิญบอสหรอก รอมีคงมีของกันรอครับ workbench เนี่ยก่อน เอ้ยคืนนี้มันไม่หนาวอ่ะคืนนี้อากาศไม่หนาว
เห็นแล้วนี่หว่า
เฮ้ยต้นนี้ดาวซิลโผล่กลับมาแล้ว
หนาวดิ
หนาวเนี่ย
พุ่งตัวแห้งแล้วไง
หนาวแล้ว
ท้องฟ้าสวยจัดเลย
ปามานั่งพักซะก่อน
เฮ้ยเห็น
หัวตอนคืนท้องฟ้ามันสวยจัดเลย
ภาพเป็นเกม
ชื่อต้นอะไรนะ
เกมอีกดาซิล
กาซิล กาซิล
อืม
กาโวกาโว
กาซิล
เนี่ยในภาพมันสวยจริงด้วยดาวอ่ะ
เว้ย ดาวสวยแต่ว่า พื้นนี่งงๆไงไม่รู้
อืมพื้นต้องเฮียเกิน
เนื้อหมดแล้วอ่ะ
อ้ายเหี้ยร้อน
เอ้ยไม่ได้หรอก ถ้าต่อไปเขาเขาอัปเดตมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เลยเว้ย
โอ้
อ๋ออันนี้อันนี้คือวิวิธีทำให้
เออ
ตัวแห้งใช่ไหม
พี่ทำให้ตัวแห้งไอ้เหี้ย
มาเรามาสร้างพวกหลังคงหลังคาสร้างให้มันเป็นบ้านซะหน่อยวะ
จัดไปเดี๋ยวกูไปตัดไม้
ทำไมมันเล็งยากจังวะไอ้เหี้ย
ใช้ไม้เยอะปะ
มันสร้างบ้านยากจังวะ
Chopping block นี่คืออะไรอ่ะ
บอกไว้ขายของว่ะ
เฮ้ย
Chopping ซี chop ซี
ซี
ตัดตัดบล็อกตัด
ตัด บล็อกตัดบล็อกเลยอะไรสักอย่างอะ ต่อไม้ตัดแล้วได้เลยวะ
เฮ้ยคราฟเรือได้แล้ว stone พิว คืออะไรวะ
มันก็นะ
มีคนกำลังใช้คบเพลิงตัดต้นไม้อยู่
ถ้ามันหนาวแล้วมันจะเป็นยังไง
ขวานขวานขวาน
อ้าวเหรอ
กูเดี๋ยวเขาเพิ่งมือซ้าย
อุ้ย
มีมึงมองไปบน ไอ้นี่ดิ
อีกดา
บนอะไร
ท้องฟ้าพระจันทร์อ่ะ
ซิล
อืม
สีต้นไม้มัน
ทำไมอะ
มันอยู่หลังต้นไม้แล้วมันมีแสงวิบวับวิบวับด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนไง ก็ดาวไงนอกโลก
ไม่ใช่แสงเล็ดลอดจากต้นไม้มาโผล่มา
อ๋อต้นไม้โลกไงมันคือต้นไม้โลก
มันจริงในเรื่องมันก็มีแล้วนะ
เรื่อยๆอาจจะต้องให้กูปีนต้นเฮียนั่นก็ได้
เราอาจจะต้องไม่เราอาจจะต้องไปอยู่แร็กนาร็อกก็ได้ด้วย
เราจะต้องเป็นโปเกมอนก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยเราต้องไปสู้กับโลกิกับเฟเรียนะ ไปเป็นทาสโอดินในสัตว์
เรียกทอมาดิ เรียกทอมากระทืบแม่งดิ
ทำไมเกมกูค้างเนี่ย
จบแล้ว
ไม่ค้างนะ
เออ is not responding
นานเกมสี่กิกเอง
ไม่นั่นน่ะสิ
เออนายเกมสิกิกเอง
เฮ้ยมีใครมีฟรีอีกสองอันปะ
นี่บล็อกกูยังไง
chopping box
ไม่กูตัดต้นไม้ไม่เข้าเหรอ
อ๋อมันเหมือนเป็นหินลับไอ้นี่ป่ะหินลับมีดอะ
มันเป็นไม่ได้
โอเคแค่ไหนกูทำ มันใช้อะไรบ้าง
ใช้
เฮ้ย
ไอ้ฟินว่ะ
เห็นอะไรขึ้นปะ
มีใครไม่ไม่มีใครมีฟิงฟิงเลยเหรอ
เป็นไรอะ
เห็นอะไรขึ้นปะกด enter ดิ
ไม่มีใครมีฟลิงเลยเหรอ
เนี่ยภาพสวยว่ะ
ไม่เห็นกูพิมพ์อะไรสักอย่างเหรอ
ไม่
ไม่เห็น
ว่าเซิร์ฟหลุดว่ะไอ้เหี้ย <laughs> กูตัดต้นไม้ไม่เข้าอ่ะ
จริงอะ
อืม
ใครเป็นคนเปิดเซิร์ฟนะ
กูนี่แหละ
เจมมีฟลิงเปล่าฟิงอ่ะ
มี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 มามา
เอามามามา
มีเยอะแค่ไหนอะ
เอาใช้เท่าไหร่อ่ะ
เอาเอาอีกสองอันอ่ะ
มีเจ็ดอันนะเอาไป
โอเคขอบคุณมากครับเอง
ไม่มีคอนโดไอ้สัส
<laughs> เรซินก็มีนะ
โด หัว วินโด
เดี๋ยวมาใหม่
ก็ไม่ต้องพ
โจูหัว
ด
ดูเอเอเค
เอา
ชื่อแม่งเลยน้าจะหนาวตายเนี่ย
ดรอปไปแล้วไปเอาดิ
กูค้าง กูยัง responding อยู่เลยเนี่ยเฮีย
อะไรวะ
ออกเกมเข้าใหม่ไปจานั้น